สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกี้นักขุดครับ มื้อนี้ประเดิมบ่อใหม่ครับ ออกมาติดเลยครับ จมมิดเลยข้างหนึ่ง เห็นว่าดินแบบนี้ขาดลงเลยเลยครับ เบิ่งหน้าคือจั่งเป็นตาแน่น ขาดเลย เบิ่งบ่เป็นตาติดกับแล่น เบิ่งติ โอ้ ล้อหน้า ล้อหลังครับ บ่ต้องดิ้นครับ <laughs> ดิ้นบ่ได้เลย มาจำปึ๊บครับปูน อู้ อันตรายแฮงครับ ดินแถวนี้ เที่ยวสองครับ ไม่รอด เที่ยวแรกก็พอได้ นี่ครับ เบิ่งติ เบิ่งดินก็เป็นตาแน่นอยู่ครับ มันเป็นหลุมพร้อมครับ สองข้างสลับ แต่เฮาบ่ได้ส่งรถเลยครับ ถึงจะส่งมันก็บ่ไปหรอกครับ เพราะว่ามันขาดแบบวึบลงเลยนี่ ขาดลงทีเดียวเลยครับ จม หินกัน 4-5 ตักตอนนั้นครับ ใส่ 4 ตักครึ่ง เบิ่งติครับ เนี่ยมันขาดแบบนี้เลย ลงแบบบ่ต้องดิ้น ดิ้นก็ไปบ่ได้นะครับ เห็นเป็นลูกรัง เดี๋ยวรอแมคโครก่อนจักแป๊บหนึ่ง กำลังมา เป็นกำลังมาอยู่ เสียตูดดีครับ โอ้ย หนัก นี่ครับ มาแล้ว นี่ครับ เออ <laughs> หนัก หนักครับมื้อนี้ สิรอดบ่บุนี่ แล่นกะไกลครับ แล่นกะไกล ทางกะ โอ้ย จะแม่นจัง อันตรายแฮง ดิน คักขนาดครับ เที่ยวสอง ติดแบบนี้เลย เอา สู้ครับ สู้ มาเอาติล่ะ โอ้ย เกียบปลอดครับ
มานจูบดากทุกรอบเลย
<laughs> ทาง มันขนาดเลย เบิ่งทางเป็นตะแหน่นแต่ว่าเดินคือคักแต่ ไปบ่บูมื้อนี้ ต้องเฮ็ดทางใหม่เพิ่นล่ะครับว่าสิเทเพิ่นล่ะเมื่อกี้เพิ่นว่าเดี๋ยวให้รถบริษัทเฮ็ดเอง ให้เฮาออกไปทางนอกเลยเพิ่นว่า โยกเยกนี่เด้อครับ ระยะทาง จักโล
15ไปกลับ
ไปกลับ
เอ้ย
25 26โลครับ
เออ
ขาละ13อู้ สมควรเลยครับไกลสมควรอยู่
ทางก็แล่นอย่างเงี้ยไป
คือเด้ ทางกับแบบยากครับออกยากนี่แหละบ่อนี่ออกยากยาก ติ
จูบดากทุกรอบเว้ย เขาจะเอาเขาไปขาย เกี่ยวแล้วใหม่ๆเนี่ย
เนี่ย ใส่รถอุ่มเนาะรถอุ่มทรงลงเลย หน้างานตัวนี้อยู่สีเมืองใหม่ด้วยครับ บอสีเมืองใหม่ รถก็ยังเข้ามาบ่ทันหลายเลยครับตอนนี้มีรถสักคัน รถดำเพิ่งแล่นอยู่นี่ 3-4 คันครับ 3-4 คันเพิ่นว่าสิมาเป็น10แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ทันเห็นอยู่ สงสัยมีซ้ำนี่แหละครับ สงสัยผู้ใดก็ย้านคือ
ระยะทางมันไกลเนาะ
ระยะทางมันไกลแล้วกัน มันแล่นยากครับ บืน ออกจากบ่อน่ะ 300ครับออกจากรอ300เมตร
ออกจากบ่อยาก
บวมตลอดเลย แบบสภาพที่ถ่ายเบิ่งที่ นี่ว่าใส่ยังเนาะบัด คือมาจอดขวางข่อยจังซี่เนาะบัดนี้
รถบ่ติด รถบ่ติด
ว่า
แล้วเจ้าคุมสตาร์ทอยู่
<laughs> เออ ถ้ารถมันได้หลายมันก็เสียหนักอยู่เนาะ แต่ว่าถ้ารถหลายอีให้ข้าวเดียวแล้วละพังทางไปโคกว่าต้นยางดอก แต่ขนาดรถ 3-4 คันก็ยัง บวมเบิดล่ะ ถ้าบ่ปูลูกลังใหม่ ต้องให้หมอเก่งเป็นคนถมเนาะถม เนี่ยเทรลเลอร์เราบ่ได้มานี่บ่ คือหาย